ซึ่งที่ผ่านมาในปีภาคการศึกษานี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดี ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะมีคนเล่าให้ผมฟังว่าปีก่อนๆจะต้องมีปรากฏข่าวคนอะไรละ จึงในทางที่เป็นลบอย่างไม่ดีนะครับ วันนี้ก็ปีนี้ก็โชคดีนะครับ ก็โดยพวกเรานะครับ มีความตื่นตัวในการดำเนินการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่เรียนแจ้งเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับทำเต็มความสามารถ อย่าประมาทพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าพลาดขึ้นมาก็ไปถึงหมายถึงชีวิตและร่างกายหรือทรัพย์สินของนักเรียนหรือของเราด้วยกันนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือชื่อเสียงของพวกเรานะครับ ของพวกเราชาวกระทรวงศึกษา และก็บุคลากรทางศึกษา และก็ตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะครับ ที่เรารักษากันมาตั้งแต่เปิดภาคเรียนมาจนวันถึงวันที่ 28 แล้วนะครับ ถือว่าเหตุการณ์ดีมากนะครับ